โอ้โห
แล้วก็ดัน
วันแรกเอาจริงไม่ได้เรียนด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
ไปทักทายเฉยๆผลออกแล้ว
เป็นไงแล้วถ้าพ่อรู้ว่าทำไงนะ
ไม่เป็นไรอดีตคืออดีต
แฮชแท็กอดีตคืออดีตใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
น้องกาย
พ่ออิน
โยเกะ
แรงนะ
อ่ะ
แม่แอนนะคะ
เก่งมากเก่งมาก
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้เราถ่ายคลิปรายการ
เออเดี๋ยวกายจะเปิดเทอมแล้ว
อ๋อ เปิดเทอมแล้ว
เตรียมตัวจัดกระเป๋าและเปิดเทอม นี่เราหยุดมาทั้งหมดยาวนานแค่ไหนแล้วครับ
ปิดเทอมก็
สองเดือนกว่า
เดือนกว่าโคตรเบื่อเลย
จริงเหรอ เบื่อปะกายเบื่อป่ะต้องถามเจ้าตัว
ไม่เบื่อเลย
เพราะว่าเล่นเกม
นะ
all day all night
อ่า
ประมาณนี้
วันนี้กาย เดี๋ยววันจันทร์จะเปิดเทอมนะ อันนี้ที่ on air อยู่อาจจะตรงกับวันอะไรไม่แน่ใจนะ
วันศุกร์เอ้ยไม่ใช่วันวันเสาร์
ไม่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะ ตามชีวิตจริง เป็นไง
เปิดเทอม
เปิดเทอมเตรียมตัวหรือยัง
ร้องไห้ดิ
ยัง
ยัง
ยังไม่
ได้เวลาหรือยัง
ยัง
เยอะเดี๋ยว โอเค
สรุป
มาม้าดูแลเรื่องอะไรดี เรื่องเป็นงานเป็นการ อ่ะ ดีไหมเรามาจดกันว่าภารกิจนะ
อ่ะ เปิดเทอมต้องเอาอะไรไปบ้าง
เออ
เอามือถือไป
ใช่ใช่ใช่
ไม่อ่ะ เอาเป็นหัวข้อใหญ่ก่อนดิ
เออ เครื่องเขียนเครื่อง
หัวข้อใหญ่
ว่าจะต้องเตรียม
เขียน
ก่อน
ของใช่ไหม
อ่ะ
เครื่อง
ก็กระเป๋าแล้วเดี๋ยวค่อยแตกนะ กระเป๋า
อ่า
เครื่องเขียน
เครื่องเขียน
มีอะไรอีก
สมุด หนังสือ อ่ะ
ไงมีอะไรอีก ใจกระเป๋ามีอะไร
อ่ะ
กระติกน้ำมีไม่ต้องด้วยไหม
เออเออ
กระติกน้ำ
ขวดน้ำ
เออถาดถาดอาหารเม็ด
ผัดฉี่หมา
ไม่ไม่ เอาไปทำไมอะเพราะว่าฮะ
ทำไมเขาแจกตารางสอนให้มา
คือต้องบอกก่อนว่า
ไม่ทำไมเขาแจกตารางสอนเพราะอะไร เด็กไปเรียนไม่เอาตารางเรียนอะตารางสอนของครูป่ะ เอา เดี๋ยวยังไง
งงเลย
โอ้โห
ต้องเอาสมุดพกไปใช่ต้องเอาไปคืน
ผลการเรียนเป็นอันนี้เอาไปคืน อ๋อ ใครยังไม่เคยดูบ้าง วันนี้เราจะขอเปิดให้ดูนิดๆแล้วกัน
ป
ได้เท่าไหร่อ่ะ นี่นี่นี่สามจุดหกแปดนี่
สามจุด อันนี้
อันนี้เทอมนี้
อ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้สะสม
อันนี้คลาส
ใช่
อันนี้สะสม แสดงว่าเรียนตกต่ำลงเพราะว่าเทอมก่อน
ตาม
ได้เท่าไหร่สี่จุดศูนย์ศูนย์หรอ
สามจุดเก้ากว่า
อ๋อสามจุดเก้าหนึ่ง
อืม เฉลี่ยสามจุดเก้าสาม แย่ลงเห็นไหม
ฉันน่ะผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะ
ก็ก็ยังก็ยังดีกว่าเอเวอริของคลาส
ไม่หรอกเก่งแล้วนะ เออ เกรดมันเฟ้อยุคเนี้ย อะไรอะไรก็แจกง่ายไปหมด อันนี้เหรอ มีเตรียมเท่านี้เหรอ
สมุดพกอ่ะ สมุดพก
พกอืม
คืนครูนะ แล้วก็ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนเข็มขัดกางเกง
ชุดนักเรียน
รองเท้ายังใส่ได้อยู่หรือเปล่าแอน
ชุดนักเรียนเดิมอ่ะ ยังใส่ได้อยู่ เพราะว่าซื้อเผื่อไซส์มาแต่รองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จนี่นะ สิ่งแรกที่จะทำเลยนะ ไปเอารองเท้าวัดหน้าก่อนว่ายังว่างอยู่ไหม
ใส่ใส่ใส่รองเท้าไปเวทได้
ต้องไม่ต้องใส่รองเท้านักเรียนอีกต่อไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องใส่บาจาเบเกอร์นันยางแล้วเขาบอกเขาบอกว่า
เฮ้ย นันยางอยู่วะไม่แนวฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ให้ใส่แบบ Adidas Nike Skechers ได้แต่ขอแบบ คุมโทนเป็นสีดำนี่ตัวอย่างรองเท้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้ ถุงเท้าเนี่ย นอกจากถุงเท้านักเรียนธรรมดาแล้วก็ใส่เป็นแบบโลโก้ Adidas มีติ๊กถูก Nike อะไรอย่างนี้ได้
นี่มันโรงเรียนหรือมันอะไรเนี่ยฮะ
แล้วก็ถ้าเป็นมัธยมนะ ย้อมสีผมได้ด้วย ไม่ใช่แบบต้อง
โอ้โหหัวเขียวหัวเขียวอะ
ไม่ใช่จะไม่ได้เขียวไม่ได้ต้องแบบโทนสีธรรมชาติเกือบ
เอาเขียวไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ก็หัวเขียวมีใบไม้อะ
ดำอะ สีน้ำตาล
ธรรมชาติเหมือนกัน
สีน้ำตาลเข้มเพื่อแบบให้เด็กมีความมั่นใจในบุคลิกภาพของ
อ๋อบุคลิกภาพเสริมบุคลิกภาพเฮ้ยมันเป็นโรงเรียนสมัยใหม่จริงๆนะนี่โรงเรียนอะไรบอกก่อนบางคนยังไม่รู้
เด็กเขาก็จะแบบ ซานตาครูสคอนแวนต์
ไม่ใช่
อ๋อกรุงเทพคริสเตียน
โอ้โหไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ก็เธอชี้ฉันว่าเนี่ยโรงเรียนอะไรฉันก็จบซานตาครูสมาเด็
โรงเรียนอะไรอ่ะโรงเรียนอะไร
กรุงเทพคริสเตียน
วิทยาลัยเราในใจรักสมัครสมานใช่ปะ
อ๋อ ต่อไปก่อนจะทิ้งท้าย
เรื่องเล่นใช่
เราต้องเล่นให้พอด้วย อันนี้สำคัญใช่ป่ะ อันไหนสำคัญกว่าบอกตรงๆ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อความบันเทิงนะ เดี๋ยวเราจัดตรงนี้เสร็จนะ แล้วเราทำอะไรอีก
เล่นเกม
เล่นเกมเกมอะไรบ้าง
ฟีฟ่า
ฟีฟ่าฟีฟ่ายี่สามนะ PS5 นะอ่า แล้วอะไรอีก
เราบอก
Roblox โอ้
บอกพุทบอกพุท
โอเคทำอะไรอีก
เตะบอล
เตะบอลโอเค นะโอ้โหวันนี้ภารกิจเยอะแล้วล่ะนะทำอันนี้ไม่เสร็จห้ามทำอันนี้ได้ยินไหมแม้จะอันนี้จะสำคัญกว่าก็ตามนะ <laughs> อ่ะโอเค ให้กันบ้านไปแล้ว วันนี้พ่ออินกับแม่แอนอ่ะ เราจะไปธุระดังนั้นอ่ะเราจะทิ้งพี่ฟองที่เป็นทีมงานนะ
ใช่
ตามถ่ายน้องกายนะโอเคป่ะ
ถูกต้อง
ต้องทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จทำเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกไปทีละข้อ อ่ะไป
นี่อีกอย่างหนึ่งต้อง
โอ้ยจะจบยังเนี่ยแผนอย่างเดียวก็รอไปห้านาทีแล้วเนี่ยฮะ
ตรวจ ATK
อ๋อ ATK ด้วย
ต้องส่งในแอปให้คุณคร
ต้องตรวจด้วยเหรอ
ู
ป๊าป๊าว่าไปตรวจ ATK ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าติดติดโควิดมาก็ไม่ต้องเตรียมเลย
ไม่ต้องจัดกระเป๋า
ตามไปดูกายตัดกระเป๋าทำเตรียมพร้อมก่อนเปิดเรียนกัน ไปครับ
ไปเลยค่ะ
น่ากลัว
มาแล้ว
เอาเกมมานี่
ไหนเวลาแทงเข้าไปแทงแค่ไหน
แทงเข้าไปมิดด้ามเลย
โอ้โห
คุณเล่นคุณเล่นเขาก็มีเขาก็มีตามนี้
ทะลุถึงตา ทะลุถึงตาแน่
เอามาเร็วๆเฮ้ยอยู่
เดี๋ยวอย่าอย่าหัวเราะดิอย่าหัวเราะดิ เดี๋ยว เดี๋ยวไปสั่นไหวแทงโพรงจมูกอีก
ป๊าป๊าเอาไอ้นี้ออกไปเนี่ยแย่ขึ้น ยกแล้วก็ดัน น้ำมูกออกมาเป็นยวงเลย
คือคืออะไรทำไมมันนานอย่างเงี้ยตัว ATK ฮะ
ATK หมดอายุหรือเปล่า
มันอะไรมันทำไมมันนานอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตรวจ มันขี้มูกมันเหนียว
ฮะ
อย่าขี้มูกเหนียวปุ๊บอ่ะ
โอ้ยกาย ขี้มูกหรือมันเหนียวอย่างงี้
ทำไมแทงเข้าไปลึกน้ำยามันจะไม่วิ่ง
มันไม่หนืดมันไม่ไปไหนเลยเนี่ยฮะ
ใช่
ไม่เห็นขึ้นขีดเลย
แยงใหม่ แล้วก็ดัน อ่ะสรุปมันยังไม่มา ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาดูผล
เอออาทิตย์หน้าค่อยมาดู
ฮะเปิดเทอมไปก่อนเลยเหรอ
อาทิตย์หน้าค่อยมาดู ดูแล้วดื่นมากสงสัยไม่มา
บายบาย
ทำอะไรอ่ะกาย
หนังสือจัดกระเป๋า
อันนี้กระเป๋าอะไรกระเป๋าเก่าเหรอ
อืม
ไหนเราเทซิมีอะไรบ้างอะเคยเอาออกมาจากกระเป๋าบ้างไหมเนี่ย
หมดละก็ภาพเขียนเสร็จ
เอาอะไรที่โยนออกมาทำไม
เราต้องดูตารางสอนกัน
อืม
ตารางสอนนี่ ถ้าจะมีแบบคาบโฮมรูมตอนเจ็ดโมงห้าสิบถึง
แปดโมงสี่สิบ
แปดโมงสี่สิบ
อืม
ก็โฮมรูมก็ไม่มีอะไร อันนี้หนึ่งเล่ม จบ แมทน่าจะต้องใช้ volume หนึ่งเอามาแค่อันเดียวไทยหนึ่งเล่มอังกฤษอังกฤษก็สองเล่มนี้
อืม
แล้วจบ จบเสร็จ
พร้อมเหรอ
อ๋อวันแรกเอาจริงไม่ได้เรียนด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
ไปทักทายเฉยๆครับเดี๋ยวหันหันไม่ถูก โอเค ติ๊ก
ภารกิจแรก
เสร็จ
โอเค เราจัดกระเป๋าเสร็จแล้วใช่ไหมกาย ต่อไปภารกิจต่อไปกายต้องทำอะไรอ่ะ
ชุดนอน
ชุดนอนแหละ
อ้าวก็เนี่ยชุดนอน
นี่มันชุดนักเรียน จะไปนอนที่โรงเรียนเหรอ
อ่าก็อันแรกก็เป๋าตังค์นี่ เช็ค บัตรนักเรียน
มีไหม
เช็ค
กาย เมื่อกี้มันมีบัตรไปแล้ว บัตรและบิดแล้ว บัตรนักเรียนแล้วเราขาดอะไรอ่ะ
เข็มขัดเสื้อเออชุดนักเรียน กางเกงถุงเท้ารองเท้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสกมาเลย
อืม เสกเลยเหรอ
เสก
ทำไมถึงไม่ไปอ่ะ มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ไหน
นี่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 ทำไมดูเล็กจัง
เราตัวโตขึ้นหรือเปล่า
เอ๊ะหยิบมาผิดหยิบมาผิดอัน
เสกมาแล้วยังหยิบผิดอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสกใหม่เดี๋ยวเสกใหม่
มาใหม่แล้วเหรอ
อืม โอเค
แล้วมันเหลือภารกิจอะไรอีกที่เราต้องทำ
ตัดผมอย่างสุดท้าย
ตัด ตัดผมเหรอ
อืมก็อยากไปตัดผมนะ แต่มันยังขี้เกียจอยู่อะ
อ้าวแล้วทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมกัน
ภารกิจเรายังทำไม่เสร็จเลยนะ
ก็มันเหลือแค่ตัดผม
เมื่อกี้ป๋าบอกว่าอะไรป๋าบอกว่าทำเสร็จค่อยเล่นไม่ใช่เหรอ
เขาไม่
ทำอันนี้ไม่เสร็จห้ามทำอันนี้ได้ยินไหมแม้
ไม่อยู่ไม่เป็นไร
เขาไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ดูไม่ดู
ไม่รู้ไม่ผิด แต่ว่าถ้าอันนี้ไป on air นี่รู้นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อดีตก็คืออดีต
โอเคโอเค กายทำอะไรอะ
เล่นเกมเนี่ย
ทำไมชิวจังอะ
ก็ทำจะเสร็จแล้วไง
ไหนพ่อบอกว่าต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อย ค่อยมาเล่นไม่ใช่เหรอ
ก็จะเสร็จแล้วไง
เหลืออะไรอะ
ตัดผม
ก็ยังเหลือนะ
เสร็จแล้วตัดผมเองตัดผมมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร
แล้วถ้าป้ากับมารู้จะทำไง
ก็รู้ไป อดีตก็คืออดีต
อดีตคืออดีตใช่ไหม คือจะมารู้วิธีตอน on air ถูกไหม
ใช่
นอนเล่นสบายใจ ผมเผ้าไม่ตัด เล่นเพลินจนเขาปิดทำไง
ก็ไปจัดอีกร้านหนึ่ง
ตัดอีกร้านหนึ่งแล้วถ้าอีกร้านหนึ่งปิดล่ะ
ก็ก็ไปเซ็นทรัลเลย
เราดื้อนะเราดื้อ
เออต่อไปนะครับ เราก็จะเล่นกับกระต่าย
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปตัดผมสักทีอะ
ยังไม่ไป เราเล่นกับกระต่ายก่อน
เอ้า อันนี้มัน list ที่พ่อให้ไว้คือต้องทำทุกอย่างเสร็จก่อนไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่
แล้วถ้าพ่อรู้ว่าทำไงนะ
ไม่เป็นไร อดีตคืออดีต
แฮชแท็กอดีตคืออดีตใช่ไหมกระต่ายชื่ออะไรอะ
หยวน
หยวน ชื่อหยวนเหรอ
อืม
ปกติแล้วไอ้ตัวนี้มันแสบไหม
แสบแต่ว่าพอพอมันอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ชินแล้ว
โอ้ดู นี่คือคนที่ภารกิจเยอะ แต่ว่าไม่ทำสักที
เหลือแค่ภารกิจเดียว
สนุกไหมเล่นกับกระต่ายเล่นกับเกม
สนุกดี
ยกเว้นตัดผม
ไม่ไม่ตัดไม่ตัดไปตรวจ ATK ไปผลออกแล้ว
เป็นไง อะไรอะต้องลุ้นด้วยเหรอเนี่ย
ขีดเดียวขีดเดียว
คิดเดียวเหรอทำไมหน้าตาดูแบบว่าเหมือนเสียใจ
อืม
ทำไมอะ
ไม่อยากไป
ก็ดีแล้วไม่เป็นโควิดไง
อืมเตะบอล
กายทำอะไร
เตะบอล
ไม่ตัดผมเหรอทำไมอะ
จะไม่ตัด
ทำไมเราอู้อย่างนี้เนี่ย
ไม่ได้มันเรียกว่าบริหารเวลา
<laughs> อ๋อบริหารเวลา แล้วได้ตัดผมตอนไหนเนี่ยทีนี้
ประมาณหกโมงเช้า
พอดี ช่างตัดผมเขาไปแล้วเขาไม่อยู่แล้วแหละอย่างนั้นแหละในที่สุด
ถึงแล้ว
เขาก็มาตัดผมจนได้ใช่ไหมกาย
ตัดแล้ว
ได้ นี่คือสีหน้าของคนจะโดนเชือดผม
ตัดผมมาแล้ว
ไหนขอดูหน่อย ทรงอะไรอ่ะ
ลองทรงต่ำ
ลองทรงต่ำเหรอ หน้าเกรียงเกลามาเลย
ใช่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนถ้าเกิดว่าป๊าป๊ามามาดูอยู่ภารกิจสำเร็จนะ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผน
เพราะว่าเล่นแต่เกม
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ การเตรียมตัวเปิดเทอม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย